สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของคุณต่ายชุติมา ที่ช่วงนี้งานรัดตัวจนไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยทีเดียว แถมทำอะไร โพสต์อะไร เป็นกระแสไปซะหมด แถมยังถูกจับตามอง โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ มักจะถูกถามถึงเรื่องราวในอดีตด้วย โดยเฉพาะคุณพิธาที่หลายคนเชียร์ให้ return แต่คุณต่ายก็ตอบชัดเจนแล้วว่า ช่วยกันดูแลลูกสาวน้องพี่พิมพ์นั่นเอง ซึ่งล่าสุดคุณแม่ต่ายคนสวย ก็ได้แชร์ภาพหนุ่มเกาหลีอีดงอุก ที่มาพร้อมกับข้อความในภาพว่า ผู้ใดเนาะอีดงอุกเผย ถ้าแต่งงานอยากเป็นคนทำงานบ้าน จะบอกภรรยาเธอไม่ต้องทำ เดี๋ยวผมทำเอง โดยงานนี้คุณต่ายใส่แคปชั่นกรี๊ดเบาๆ งานนี้ไม่ใช่แค่แม่ต่ายเท่านั้นที่กรี๊ดจ้า สาวๆคนไหนเห็นเป็นต้องกรี๊ดค่ะแม่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่อง